สวัสดีครับ วันนี้มีข่าวดีข่าวอัปเดตสั้นๆสำหรับเพื่อนๆที่ใช้แอป YouTube ทั้งบน iOS และ Android เลยครับ เพราะตอนนี้ YouTube ได้เพิ่มตัวเลือกให้เราเลือกความละเอียดในการแสดงคลิปวิดีโอได้แล้วครับ เลือกความละเอียดที่ต้องการได้ทำได้ง่ายๆ ไปดูวิธีกันเลยครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆอัปเดตแอป YouTube เป็นเวอร์ชันล่าสุด จากนั้นเปิดแอป YouTube ขึ้นมา แล้วเปิดไปที่คลิปที่ต้องการ ในตัวอย่างนี้ผมขออนุญาตเปิดคลิปของช่องนะครับ จะได้ไม่มีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ จากนั้นแตะบนหน้าจอหนึ่งครั้งตรงพื้นที่การเล่นคลิปวิดีโอ เพื่อเปิดการควบคุม แล้วแตะปุ่มรูปจุดสามจุดด้านบน ในเมนูที่แสดงขึ้นมา แตะคำสั่งคุณภาพ เมนูใหม่จะแสดงขึ้นมา เพื่อให้เพื่อนๆเลือกระดับคุณภาพในการเล่นวิดีโอได้เลยครับ โดยด้านบนสุด คุณภาพวิดีโอปัจจุบัน จะแสดงให้ทราบว่าตอนนี้เราเล่นวิดีโอที่คุณภาพเท่าไหร่ ในตัวอย่างนี้คือ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ พี หรือที่ความละเอียด สี่ เค นั่นเองครับ ถัดลงมาด้านล่างจะมีตัวเลือกอื่นๆ สี่ แบบ แบบแรกอัตโนมัติ การเลือกคำสั่งนี้จะทำให้แอป YouTube ปรับความละเอียด ปรับคุณภาพในการแสดงวิดีโอ ให้เหมาะสมกับความเร็วในการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตของเราโดยอัตโนมัติครับ เพื่อให้ได้ประสบการณ์ในการรับชมที่ดีที่สุด ไหลลื่นที่สุด แต่ถ้าเน็ตไม่เร็วพอ วิดีโออาจจะไหลลื่น แต่อาจจะไม่ละเอียดคมชัดมากครับ เช่น แสดงผลที่ความละเอียด สี่ร้อยแปดสิบ พี เป็นต้น แบบที่สอง คุณภาพรูปภาพสูงขึ้น ตัวเลือกนี้จะเล่นคลิปวิดีโอที่มีความละเอียดสูงขึ้น แต่ก็จะใช้อินเทอร์เน็ตมากขึ้นครับ แบบที่สาม การประหยัดอินเทอร์เน็ต ตัวเลือกนี้จะทำให้ใช้อินเทอร์เน็ตน้อยลง แต่คุณภาพและความละเอียดของคลิปวิดีโอก็จะลดลงด้วยครับ แบบที่สี่ แบบสุดท้าย ขั้นสูง เมื่อเลือกคำสั่งนี้ ตัวเลือกความละเอียดในการแสดงวิดีโอจะขึ้นมาให้เราเลือกได้ว่าต้องการเล่นวิดีโอที่คุณภาพความละเอียดเท่าไหร่ครับ ซึ่งความละเอียดนี้จะขึ้นกับคลิปวิดีโอด้วยนะครับ เช่น ถ้าคลิปวิดีโอทำมาสูงสุด สี่ เค ก็จะมีให้เลือกที่ สี่ เค ครับ จะไม่มีตัวเลือก แปด เค ให้เลือกนะครับ อย่างไรก็ตามการตั้งค่าตรงนี้จะมีผลกับวิดีโอที่เราเปิดดูตอนนี้เท่านั้น ไม่ได้ใช้กับทุกวิดีโอ ถ้าต้องการให้มีผลกับทุกวิดีโอที่เปิดเล่น ตอนนี้ยังไม่สามารถทำได้ครับ แม้จะเข้าไปที่การตั้งค่าของตัวแอป YouTube ในส่วนค่ากำหนดคุณภาพวิดีโอ ก็ไม่มีตัวเลือกในการเลือกความละเอียดมาให้นะครับ ถ้า YouTube เพิ่มความสามารถในส่วนนี้เมื่อไหร่ ผมจะรีบมาอัปเดตให้ทราบเลยครับ จากนี้ไปเพื่อนๆก็เลือกความละเอียดในการเล่นคลิปวิดีโอที่ต้องการได้ง่ายๆแล้วครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ